สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านเข้าครับผม อำเภอประโคนชัยครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดู รถเกี่ยวข้าวใหม่ล่าสุด นี่ครับตอนนี้ผมมาถึง อู่ของ เขาแล้วนะฮะ เจ้าของมีรถเกี่ยวอยู่แล้วครับผมนี่2 คันนะผมเจ้าช้างไวไฟกับ สมบุญพัฒนาครับผมก็ต้องขอบคุณไปยัง เสี่ยป๊อปอายด้วยครับผมนะครับ ให้เราได้มาดูรถเกี่ยวคันใหม่ครับผมนี่ ของดีบางเลนนี่ครับผม บอยเจริญการช่างครับ 2024 นะครับ ตัวนี้ ใหม่ล่าสุดเลยครับผมเห็นว่า มีการเปลี่ยนแปลงหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ เอา ก่อนอื่นก็เดี๋ยวมาดูครับผมนี่ทีมงานของเขานะครับ นี่เราเข้ามาดูครับผมนี่ ทีมงานนะครับ โอ้โหกำลังฉลองกันเลยอ้าวสวัสดีครับ โอ้โหเสีย สุดยอดเลยนี่ วันนี้วันดีนะ
ครับผม
<laughs> วันดีโอ้โหนี่ครับ รถเกี่ยวเจ้าช้างคันนี้นี่ผมเคยมารีวิวแล้วนะครับผมแล้วก็คันนี้มาเอา โอ้โห
ล้างหัวทิพย์ก่อน
<laughs> ล้างโอเทปก่อนนะฮะ โอ้โห ปีนี้น่าจะจุดญาติกันนะครับ เอ้า เสียนี่เสียป๊อปอายเนาะ เสียป๊อปอายนะครับ <laughs> โอ้มีเครื่องจักรเยอะมากครับผมนี่รถขุด6 ล้อก็มีนี่
ยานอวกาศก็มี
โอ้ยานอวกาศก็มีเทรลเลอร์ก็มีฮะ นี่ ธุรกิจของแกนี่สุดยอด อยู่ใจกลางทุ่งนาเลยครับผมนะรถไถก็มีฮะนี่นะครับ
เดี๋ยวไปสนได้กัน
เสียรถเกี่ยวนี่จัดมาเท่าไหร่
2,200,000 โอ้ย
2,200,000
2,280,000ครับ
2,280,000อ๋อ ราคานี่ก็โอเคนะ แต่สเปคก็สวยนะจัด มีอะไรเพิ่มเติมไหมพิเศษไหมคันนี้
แมงป่องทั้งชุดช่วงล่าง
ช่วงล่างแมงปองทั้งชุดเลย
ครับผม
โอ้โห
ไม่
ใหม่เลยเนาะ เราเห็นว่าตัวนี้เป็นโฉมใหม่เลยใช่ไหม
ครับ2024
2024 เลย2024 น่าจะเป็น 2025 แล้วเนาะ
ครับผม
ถ้าหลังปีใหม่ไปก็25แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชมนะรถเกี่ยวนะ ตัวนี้ก็เห็นว่าปากเกี่ยวอยู่ประมาณ2 เมตร 80 ถึง 3 เมตรนะ อยู่ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เกือบ3 เมตรนะครับ โอ้ออปชั่นค่อนข้างดีครับตัวนี้ top top เลยนะ top top นะครับโอ้สวยจริงๆเลด เกือบทั้งคันครับผมยกเว้นช่วงล่างที่มีโครงสร้างเป็นเนื้อเหล็กครับผมเพื่อความแข็งแรงนะครับ บอยเจริญ ตัวนี้นี่ เห็นเขาว่าเน้นเรื่องของ การเก็บรายละเอียดนะก่อนเย็บพอสมควรนะครับผมรอยเชื่อมรอยอะไรต่างๆนะ ครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับก็ได้พบกับพี่บอย อยู่ครั้งหนึ่งครับผมงาน โชว์รถเกี่ยวข้าวอยู่งานพระธาตุนาดูนนะครับ ก็ได้พูดคุยกับแกก็ค่อนข้างที่จะพูดดีนะครับ นี่กระจังหน้า หน้ากากโอ้โหคมกริบเลยฮะ เลดเงาวับเลยครับผมนี่ ต้องยก โป้ให้เลยนะบอยเจริญการช่างครับ สุดยอดสุดยอด ตัวนี้ อุ้มอยู่2 ตัน 5นะฮะอุ้มข้าวนะครับ อุ้มข้าว2 ตัน 5โครงสร้างตู้น่าจะอยู่ประมาณ6 ฟุต 4นะครับ6 ฟุต 4ช่วงล่างนี่ก็ เป็นแต่เลดฮะเลดหนาๆเลยนะครับทุกคนเลดหนาๆบอยเจริญนะครับ นะเล่นสีสันสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ชุด ท่อข้าวขึ้นอุ้มนะฮะตัวนี้ก็เป็น รุ่นใหม่ๆแล้วครับผมรถเกี่ยวแต่ละค่ายเนี่ยก็ทำมาเนี่ยก็ ใส่แบบ แทงข้างเลยนะสมัยแต่ก่อนเราจะพาด อุ้มนะครับทุกวันนี้ก็ แทงข้างกันหมดแล้วนะครับบางคนที่พาดอุ้มแล้วเขาก็ไปแต่งเป็นแทงข้างนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนะ ใช้แบตเตอรี่ชุดกระแสไฟก็24 โวลต์ครับแบตเตอรี่2ลูกนะครับ24ไฟ24ตัวนี้ก็น่าจะเป็นกล่องเครื่องมือนะครับ เซบอยให้อะไรมาบ้างนะโอ้ของแถมนะครับ ของแถมมันก็มี อะไรอ่ะ กุญแจนะครับ นี่ แล้วก็ชุด โอ้ให้มาเยอะครับผมนี่ ของที่ให้มานะ คีมล็อก พวก หนวดกุ้งก็ให้มาครับผมให้มาหลายตัวเลยนะครับ เอาไว้เปลี่ยนนะครับแล้วก็พวก หัวจรวด น็อตต่างๆครับผมใบมีดก็ให้มานะครับนี่ ก็โอเคครับผมก็ให้มาแบบนี้ก็ <laughs> เอาไว้ใช้ ยามฉุกเฉินนะครับ กล่องวางเครื่องมือของเขานะครับผม ตัวนี้ช่วงล่าง ก็48ข้อนะครับ48ข้อ ใบแท็กก็ต่อปลาย80เซนนะครับ roller ตัวล่างนี่ก็อยู่ประมาณ11ลูกนะครับ11ลูก ก็ช่วงล่างก็คือใหญ่นะใหญ่ โอ้นี่คนขับครับผม คนขับสุดหล่อเลยนะเอา คนไหนขับก็เดี๋ยวกางอุ้มโชว์หน่อยฮะ อยากเห็นเหมือนกันว่า อุ้มจะ สวยขนาดไหนนะครับนี่ อ๋อเหล็ก2ตัวคือ เอาไว้สำหรับ ใส่ในอุ้มนะครับผมนี่ อุ้มก็ แบบนี้เลยนะครับ โอ้ เข้าท่าเข้าท่า อุ้มข้าวก็อยู่ได้ อัดเต็มที่ก็อยู่ประมาณ2 ตัน 6นะ2 ตัน 6 2 ตัน 7นะเสี่ยบอยว่างั้นนะ นี่ ติ๊กเกอร์ก็ถือว่า พอดีครับผมไม่รกจนเกินไปครับ ก็ดูสวยงาม ประมาณนี้นะเอาเดี๋ยวมาดูส่วนเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ Hino JO8C ครับผม เป็นเครื่องใหญ่ครับเครื่อง J5 นะครับผม ผ่านการ แต่งมาแล้วครับผมนะครับ แรงๆเลยตัวนี้นะครับ เทอร์โบคู่ด้วยครับผมเทอร์โบคู่นะครับเทอร์โบคู่ ครับ จากค่ายสีโกสัก นะครับ เทอร์โบคู่นี่น่าจะรีดมาได้เยอะอยู่ครับผมนะครับ270 280นะครับ กำลังเครื่องยนต์เหลือๆนะครับผม ใช้รอบต่ำแต่ว่ากำลังได้ครับผม เน้นประหยัดน้ำมันนะครับเทอร์โบคู่นะครับผม แล้วก็ ใช้มูเล่ใหญ่เลยนะครับมูเล่ปั๊มนี่โอ้โหกี่นิ้วเนี่ยไม่แน่ใจนะฮะ ไม่แน่ใจ มูเล่ปั๊มกับมูเล่ขึ้นตู้นี่ขนาดน่าจะไม่เท่ากันนะครับตัวนี้ให้สายพานมา6เส้นเลยนะ ชุดปั๊มกับขึ้นตู้นะครับผมแต่ละตัวนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มใหม่ครับผม เป็นปั๊มของไฮโดรซิล่านะครับผมเบอร์23ครับ2ลูกด้วยกันนะ เรื่องของการดีไซน์แล้วก็การจัดวางครับผมก็ถือว่า จัดวางได้โล่งครับผมนะครับ อย่างพวกกรอง ไฮดรอลิกนะครับผมก็ไปข้างในเลยนะ ปกติบางค่ายก็จะอยู่แถวนี้นะ แถวนี้นะครับ อันนี้ไว้ ติดกระตู้เลยนะครับ ให้มา ยุ่งยากกับ สายพาน ฝั่งนี้นะฮะ ก็ท่า อันนี้ก็ พวก ปล่อยข้าวครับผมตัวนี้180 องศาเลยครับผมสามารถหมุนมาด้านหลังได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หม้อน้ำหม้อออยนะครับ เกี่ยวกับพวกระบายความร้อนต่างๆครับผมให้มานะครับ ใช้ยิงลมสับปลาเกลียวนะครับ ก็สะดวกสบายไปอีก อย่างหนึ่งนะครับผมไม่ต้องใช้มือสับปากนะครับผม ระบบของเขาครับช่วงล่างแล้วก็ดีนะ ช่วงล่างนี่สูงเลยสูง ชุดเฟรมต่างๆแล้วก็ สูงมากครับ มาดูการเก็บงานของเขาครับผมการรอยเชื่อมรอย อะไรต่างๆนะฮะ ให้ดูเลยนะครับ เป็นไงทุกคนภายใน เดี๋ยวขึ้นมาดูครับผม นี่ขึ้นมาดูแล้วด้านบนนะฮะ ตัวนี้มีของแถมมาด้วยนะ นี่ถังดับเพลิงครับผมสำคัญมากที่สุดเลยนะครับผมนี่แถมมาให้ด้วย นี่ ภายในห้องขับนะครับ ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับก็จะมี ชุด นี่ มีวัดแบตเตอรี่เกจวัดความร้อนนะครับผมแล้วก็ ชุดไฟนะครับไฟหน้าไฟหลัง ตัวนี้นะครับ นี่ครับผม เกจวัดรอบของเครื่องยนต์นะครับนี่ก็ มีมาให้นะครับผมไฟสว่าง LED ทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ระบบ ยิงลมนะครับ ก็ อยู่กับชุด control ปากเกี่ยวนะครับผมนะตัวนี้นะครับ